ยินดีต้อนรับ ทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวยนะครับ วันนี้ก็ กลับมาลงแนวทาง หวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ หก ธันวาคม หกสิบเจ็ด นะครับ แล้ววันนี้ก็ คิดคำนวณตัวเลขตามสูตรนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ ก็ไปเข้า แปดสี่ ฝั่งลาวนะครับ ส่วนที่ให้ไป สองตัวกลางและสองตัวท้ายบนก็ไม่มานะครับ วันที่หกนี้ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็ คิดคำนวณตัวเลขตามสูตรตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ ก็จะจับ สีน้ำเงิน ประกบคู่สีส้มนะครับ ซึ่งทางช่อง one พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับแนวทางผลคำนวณลาวพัฒนาประจำวันที่หกนะครับ เด่นดับหนึ่ง วิ่งรูดให้หลักห้าใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ห้าห้านะครับ เด่นอันดับสองวิ่งรูดให้หลักศูนย์ ใครชอบเลขเบิ้ลไปที่ศูนย์ศูนย์นะครับ เด่นอันดับสามวิ่งรูดให้หลักเก้าใครชอบเลขเบิ้ลไปที่เก้าเก้านะครับ สำหรับตารางตัวเลขหวยลาวก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นแถบสีน้ำเงินก็คือสูตร อันดับหนึ่งนะครับ และสีส้มก็เป็นสูตรรองนะครับ ก็จะประกบทั้งสองสูตรเป็นตัวเลขชุดสองตัวสามตัวสี่ตัวต่อไปนะครับ เลขเด่นก็มีห้าศูนย์เก้านะครับ ส่วนตัวเลขชุดรองมี สี่ สาม หก แล้วก็ แปดนะครับ เลขที่ไม่มีในตารางก็คือ สอง เจ็ด หนึ่งนะครับ ก็มาดูว่า ลูกบอลลาวพัฒนาจะมีหนึ่ง สอง เจ็ด มาแทรกหรือไม่นะครับ <laughs> ก็ ปกติแล้วเขาก็จะหลบ เลี่ยงไปนะครับ ซึ่งตัวเลข ก็ เป็นเพียงแนวทางนะครับที่ให้ไว้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ตัวเลขก็ไม่มีใครล่วงรู้ อนาคตนะครับ ว่าออกอะไรก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับแนวทางชุดตัวเลขชุดสองตัวเด่นอันดับหนึ่งนะครับ ในหลักห้าก็คัดมาสี่คู่นะครับ ก็มีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่นะครับงวดที่แล้วออกห้าสามนะครับ ห้าสาม หกสาม ถ้าห้ายังอยู่ก็น่าจะมานะครับถ้าไม่ออกตัวเดิม นะครับ ก็เน้นไปที่ห้าแปดแล้วก็ห้าศูนย์นะครับ ก็ดูว่าเลขห้าจะยัง คงอยู่เหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ต่อไปก็ เด่นอันดับสองนะครับในหลักศูนย์ก็คัดมาสี่คู่นะครับก็มี ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์สี่นะครับก็เป็นแนวทางชุดสองตัวนะครับลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่หกธันวาคมหกเจ็ดนะครับก็เป็นปลายปีแล้วนะครับสำหรับปีหกเจ็ดนี้นะครับ ก็ย่างเข้ามาสู่ เดือนสุดท้ายของปีหกเจ็ดนะครับ สำหรับชุดสองตัวเน้นไปที่ศูนย์สามและศูนย์สี่นะครับ ในหลักศูนย์นะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทาง ชุดสองตัวนะครับในหลักเก้า เด่นรองอันดับสามนะครับก็มีเก้าสี่ เก้าสาม เก้าหกนะครับ ก็เน้นไปที่เก้าสี่นะครับ แนวทางชุดสองตัวลาวพัฒนา นะครับ ต่อไปก็จะวาง ตัวเลขชุดสามตัวสี่ตัวนะครับตามตารางตัวเลขที่ให้ไว้ต้นคลิปนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่นำมาจากสูตรคำนวณนะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางก็ ชุดสามตัวนะครับก็มีสี่ชุด ก็มีสี่เก้าสาม หกห้าแปด เก้าศูนย์แปดแล้วก็หกเก้าสี่นะครับ ก็หวังว่าตัวเลขน่าจะมานะครับ ก็เคยเข้าสี่ตัวสามตัวสองตัวก็หลายครั้งหลุดก็หลายครั้งนะครับ ก็เป็นการ จับตัวเลขตามสูตรนะครับก็มีเข้ามีหลุดก็รับชมรับฟัง เพื่อเป็นแนวทางนะครับตัวเลขก็ เป็นสูตรคำนวณนะครับก็ไม่มีใครล่วงรู้นะครับ ชุดสามตัวก็เน้นไปที่หกห้าแปดแล้วก็หกเก้าสี่นะครับ ถ้าโชคดีก็คงจะถูกรางวัลนะครับ ต่อไปก็เป็นหวยลาวชุดสี่ตัวนะครับ มีศูนย์สี่เก้าสาม เก้าหกห้าแปด ห้าเก้าศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์หก เก้าสี่นะครับ สำหรับตัวเน้นก็เน้นไปที่ ศูนย์หกเก้าสี่ แล้วก็ ศูนย์สี่เก้าสาม นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวประจำวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ หก ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ก็ เข้าสู่ปลายปีแล้วนะครับ ก็รับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขก็มาจากตารางตัวเลขนะครับ ที่คิดออกมาจากสูตรคำนวณ ก็จบลงไปแล้วนะครับ แนวทางตัวเลขชุด สองตัว สามตัว สี่ตัวนะครับ ของลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ หก ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง ตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณนะครับ ก็ไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี นะครับ สวัสดีครับ